ในวันที่เราต้องไกลห่าง ในวันที่เธอนั้นอ้างว้าง อยากให้รู้ว่ารักไม่เคยห่างใจฉันอยู่ข้างๆเธอ ในวันที่เราต้องไกลกัน ข้างกายของเธอไม่มีฉัน เธอพบใครใครแล้วไว้วันขอเธอนั้นอย่าปั่นหัวใจ มองได้แต่อย่าชอบ เพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำ คุยได้แต่อย่านานอย่าสร้างความผูกพันให้ใจฉันไว้ใจสนิทได้แต่อย่ามากเดี๋ยวมันจะเกินมากกว่าเป็นเพื่อนกันที่ไม่ได้และขอไว้นานคือรักที่ฉันเธออย่าปันให้ใคร
จ้ะไปไปไปในห้องน้ำไปในห้องน้ำ
เออไปเบิ่งในห้องน้ำไป ตาไปตะกี้แท้รถไถนี่ไหมแท้
ที่เป็นบ่ ลองมึงเด้อเบิ่งเบิ่งมีบ่ มีบ่มีบ่ เห็นบ่คำ อันนี้ อันนี้อสมเพิ่นก็มาหยอด บ่เศร้าเทื่อมีบ่คำ อืมจกมึงก็นะ
อืม
เห็นบ่คำ
มันมีแต่มันนั่นแล้ว มีมันมีแต่ยุ่งเป็นโตมันบ่มีลูกน้ำไหม
อืมอืมเพิ่นนั่นสิแม่นมาหยอดใส่มันเลยไตเลยเด้อเนาะลูกเนาะ
จ้าแม่น
มันมาเมื่อวานไข้เนาะได้แต่เฮาบ่นั่นพ่อบ่ได้เอาเบอร์โทรไว้มันสิได้เฮ็ดงานร่วมกันเมื่อ
จ้า บ่พอกันว่ามันศุกร์เสาร์ลูกก็โทรมาศุกร์มันพฤหัส
บ่แม่น อันหมอเพิ่นว่าคันบ่ฉีดมื้อนี้เขาสิเอาเครื่องหนีมันก็ต้องเป็นที่จริงมันสิเป็นมื้อนี้
จ้าบ่เป็นหยังจ้ะคุณลุงมาเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ก็ได้ได้บุญคือกันจ้า
เออไปย่างไปเรื่อยๆก็ไปทาเบิ่ง
จ้า ไปเฮาไปวันละเดี๋ยวเฮามาไล่บุกของน้ำมาละนี่
เออไปหาดู
โอ้ย
บ้านหลังไหนไม่มีคนก็ยกเขาขึ้นบ้านนั้นแหละ
ไปกันหลายๆคน
ถอยเดินไป
เอาละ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 
เป็นวันที่พ่อแม่พี่น้อง
อย่าทายอย่าทาย อุ้ยหัวมันฝรั่ง
ฉีดยุงขึ้นมียุงบ่
อย่ายืนเกะกะครับถ้าไม่มีบทบาทครับ
แล้วในหมู่บ้านนี้มีแบบคนเป็นไข้เลือดออกบ่คะ
หมู่เฮาบ่มันบ่มีพยาบาล
มี แปดมี
ผู้หญิงหมู่แปดมีผู้หนึงอะนะ
งบคัน คันบ่มีไข้เลือดออกคือสิบ่มีการฉีดยุง
แม่น อีหลี
เพราะเพราะว่าตอบว่าไงบ่มีงบว่าซั่น
แม่น คันบ้านใด
คันมีนี่งบหลาย
สันบ้านใดมีไข้เลือดออกก็ต้องมี
งบกินเขาเขาก็ว่ามีดิ
เอ่อถ้างั้น ขอตัวไปบ้านหลังอื่นต่อ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า
มึงเป็นแผนกจด มึงต้องเป็นแผนกจด
ไปไปไป เอ๊ะ
งอน
เอ๊ะ เอาไก่ไปต้มนี่เนี่ย
เอ๊ะมา
Down, oh, no, no. หากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว หากเธอเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย ถ้าเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน หากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวทุกข์ใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าเธอ คือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา และฉันจะ เก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ